บ่ฮอดบ่นอนละนอนบ่ฮอดบ่จอดละจอดอันนี้
ตี รับเลย รับไหนนึง
หนึ่งทาง
รถรับไหน
แล้วล่ะ
ลงกลางนาหุ่นเลยพี่น้องเอ้ย กี่บนักล่าดอกเนาะมาบนักเหิงเนาะ มาคณะเหิงนะมันง่ายแล้ว
พุทธลาก็ได้นะ
เออ มันนักบ่นักสูงล่ามันบ่สูง มันสูงนะอีวาอยู่ อ่าเถอะมันต่ำ มันบ่สูง กับ ฝากมันน้ำเฮีย รถบักละลายรถเที่ยวทาง ตีนจันยก เจ้าเรียกโคมาดึงออก ตีนจันยกนะ พ่นมาแล้ว เอารถแมคโครมาดึงกระขึ้นออกนี่นะ อ่าตัวตัวยักษ์
จักไม้นะ
ยักษ์ใหญ่ลงกลางนา อืม รถต่างกล้วยซั่นพี่น้องต่างกล้วยจีน รถลาวต่างกล้วยจีน มาลงอยู่ ฝากมันน้ำเฮีย มาแต่ได้แม่นนะ มาแต่ทางทางใต้พุ่นอะ พี่น้องเอ้ย แต่ยาน ลงข้างหน้า รอหน้าบ่เห็นเลย เฮ้อเกือบมัน จะแข่งลงมา ดีแต่มันบัวสะแข็ง ข้างหน้าการนำบักหลายๆปาดโถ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  รถต่างกล้วย จีน มาลงอยู่ฝากบ้านน้ำเฮียมาแต่ทางใต้พุ่นละจักมาแต่บ้านใดก็บ่ฮู้มาแต่ทางใต้แล้วก็มาลง ลงนี้ เพิ่นว่ารับไหนว่าซั่น ลงนี้เลยดีแต่มันบ่ ปีนมันลงแต่ทางหัวมัน ห่างๆมันยังอยู่หนทางนี้ นี่ห่างๆมัน จะเอารถ หกล้อนี่ดึงขึ้น หกล้อแดแมคโครแด ดึงใส่กัน จะขึ้นหรือบ่ขึ้นมันรถมันนั่ง มันรถตังกล้วย ตังกล้วยจีนน้ำมันรับรับไหน อ่า พี่น้องเอ้ย ดึงซ่องคันก็ขึ้นนี่ดึงขึ้นหรือบ่ขึ้นเนาะอีพ่ออีแม่เอ้ย รถคันแท้คันว่า ตาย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  กำลัง แปลงรถหกล้อรถวินกำลังอีวิน แป๊บหนึ่งก็ได้วิน เอาพี่น้องไล่ผู้ไล่คนเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ลุงแซมได้ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ได้เบิ่งไล่ผู้ไล่คนเนาะ เอาคลิปนี้ก็ ลุงแซมขอจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้ก่อน พบ กันคลิปใหม่คลิปต่อต่อไป คลิปนี้สบายดี